สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็กลางสัปดาห์นะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องเคสที่น่าสนใจเคสหนึ่งมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่จบหมอมานะครับ ก็เพิ่งเจอเคสนี้เป็นเคสแรก ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเนาะก็เป็นเรื่องของแก้มบุ๋มจากอุบัติเหตุเขาแก้ไขกันยังไงนะครับเนาะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า TraumaticFacialDimple correction นะครับก็บังเอิญเรียกว่าแก้มบุ๋มเพราะว่ามันเกิดบริเวณแก้มพอดีนะครับ แต่จริงๆมันสามารถเกิดในส่วนต่างๆของใบหน้าได้ที่ไม่ใช่แก้ม นะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ที่เกริ่นไว้ข้างต้นเมื่อกี้ว่าตั้งแต่จบศัลยแพทย์ตกแต่งมา 20 กว่าปีนะครับเนี่ยเพิ่งเจอเป็นรายแรกเนี่ยนะครับแปลว่ามันเจอได้น้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็การรักษาเนี่ยค่อนข้าง ผลลัพธ์เนี่ยเป็นที่ให้ได้ผลดีเป๊ะๆ 100% เนี่ยก็ค่อนข้างยากเช่นกันนะครับเลยถือโอกาสมาเล่าให้ฟังกันนะครับเผื่อใครมีปัญหาพวกนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับ DRK Channel นะครับ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเราเนาะ ก็โลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า DRK Channel เนี่ยวัตถุประสงค์หลักคือเป็นห้องสมุดส่วนตัว ของผมเองนะครับ คือเวลาผมเจออะไรดีๆที่น่าสนใจใช่ไหมครับ สมัยก่อนก็จะจดใส่กระดาษ นะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ ซึ่งกระดาษมันก็หายได้ memory ก็หายได้นะครับ แต่ทำไว้ใน YouTube นะครับทำเป็น channel แบบนี้นะครับ ก็เป็นห้องสมุดส่วนตัว ผมจะค้นคว้าอย่างละเอียดเลยนะครับ ย่อยสลายให้มันแบบเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ มีเอกสารอ้างอิง มีรูป มีคลิปใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ทำคลิปเหล่านี้เก็บไว้ใน YouTube Channel นะครับ อยากจะดูเมื่อไหร่ อยากจะรีวิวความจำเมื่อไหร่ก็มาเปิดดูนะครับ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียว 10 นาทีก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ก็เลยขออนุญาตเปิดโอกาสให้กับพวกเรานะครับประชาชนทั่วไปนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณหมอนะครับ นักเรียนแพทย์หรือใครก็ตามนะครับ ที่มีความสนใจในเรื่อง ทางการแพทย์โดยเฉพาะเรื่องศัลยกรรมตกแต่งที่บังเอิญหัวข้อมันตรงกับสิ่งที่เราสนใจเนี่ย ก็เชิญรับชมรับฟังนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยเต็มที่นะครับ ถือว่าบอกบุญต่อกันเนาะ ก็กลับไปที่ คำถามเลยแล้วกันนะครับว่า แก้มบุ๋มจากอุบัติเหตุนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ และแก้ไขยังไงนะครับเนาะก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าหน้าตามันจะคล้ายๆลักยิ้ม แต่มันไม่ใช่ลักยิ้มนะครับเนาะแต่ก่อนจะไปที่แผลตรงนั้นเนี่ยผมจะเล่าเรื่องลักยิ้มปกติให้ฟังนะครับ ให้ความรู้ประกอบว่าลักยิ้มโดยธรรมชาติเนี่ยมันเกิดจากอะไรและตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนะครับ ลักยิ้มเนี่ยนะครับอยากให้เรียนให้ทราบคือ มันเกิดจากกล้ามเนื้อมัดหนึ่งเราเรียกว่า Zygomaticus major นะครับเนาะซึ่งนะครับ มีประมาณ 34% หรือประมาณ 1 ใน 3 ของประชากรนะครับที่มี bifid zygomaticus major แปลว่าอะไรนะครับ zygomaticus major ไอ้สีแดงเนี่ยนะครับมันเกาะจากโหนกแก้มมามุมปากมันจะมาเป็นเส้นตรงๆทื่อๆอย่างนี้เลยนะครับแต่มีประมาณ 1 ใน 3 หรือ 34% นะครับมันแยกเป็น2ขา ขาหนึ่งเกาะมุมปากเหมือนภาพนี้เลยนะครับกับอีกขาหนึ่งเลี้ยวออกมาเกาะที่บริเวณผิวหนัง นะครับเพราะฉะนั้นเวลายิ้มเนี่ยมันก็จะดึงมุมปากขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้แก้มบุ๋มลงไปด้วย นะครับก็จึงเป็นเทคนิคต่างๆนานาที่คุณหมอศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยพัฒนามาในการสร้างลักยิ้มให้กับคนไข้ที่ต้องการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีลักยิ้มไม่ใช่เป็นความผิดปกติหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่มีลักยิ้มก็ไม่ใช่คนผิดปกติเหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบ ว่าใครจะเป็นแบบไหนนะครับทีนี้เนี่ยให้ความรู้เพิ่มเติมนิดหน่อยว่าลักยิ้มปกติเนี่ยตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนะครับเนาะ ก็หางตาด้านนอกนะครับลากเส้นตรงลงมา กับเส้นที่ขนานกับปากนะครับมุมปากสองข้างเป็นเส้นตรงแนวขนานนะครับ เส้นนี้ตัดกันตรงไหนก็จะเป็นตำแหน่งของลักยิ้มโดยประมาณนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ไปกันต่อ เนาะนี่เห็นไหมมุมปากยกขึ้นกล้ามเนื้อ zygomaticus major ที่เป็นอีกขาหนึ่งของมันนะครับมันก็มาเกาะตัวนี้ 34% ใช่ไหมครับทำให้เกิดลักยิ้มตัวนี้ขึ้นนี่คือตำแหน่งมาตรฐานของลักยิ้ม บางคนมีลักยิ้มข้างเดียวบางคนมีลักยิ้มสองข้างบางคนไม่มีลักยิ้มเลยก็ไม่ผิดปกตินะครับบางคนลักยิ้มเป็นจุดบางคนมีลักยิ้มเป็นขีดแบบนี้นะครับซึ่งตอนสมัยหนุ่มๆนะครับผมเปิดคลินิกอยู่ที่สยามสแควร์เนาะ ก็ปัจจุบันก็โดนทุบกลายเป็นที่อาคารจอดรถไปแล้วนะครับเนาะ มีคนไข้นะครับซึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับเนาะที่อยู่แถวๆนั้นนะครับก็มาให้ทำศัลยกรรมลักยิ้มนะครับ ข้างเดียวมั่งสองข้างมั่งเป็นจุดมั่งเป็นขีดมั่งก็ต้องจัดสรรให้เข้าไป นะครับด้วยความรู้เรื่อง Zygomaticus major นั่นเองนะครับผ่าตัดแล้วก็สร้าง รอยเกาะให้กับกล้ามเนื้อนะครับประมาณนี้เนาะ ไปกันต่อ งั้นลักยิ้มก็เป็นความสวยงามในธรรมชาติอีกแบบนึงนะครับแต่ว่าการไม่มีลักยิ้มก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเกลียดอะไรนะครับก็เป็น character เป็น stigmata หรือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลนะครับเนาะจะมีหรือไม่มีเราก็สามารถสวยสามารถหล่อได้นะครับ และสามารถสรรหามาได้ด้วยนะครับเนาะ ทีนี้มาดู TraumaticFacialDimple คือลักยิ้มที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับบังเอิญเป็นเคสรายเนี้ยเขาได้รับอุบัติเหตุมาประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับโดน ของแข็งกระแทกบนใบหน้านะครับ แล้วก็บวมเป็นก้อนเลือดคั่งเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้ไปหาหมอที่ไหนนะครับแล้วก็ รักษาตัวสักระยะหนึ่งนะครับ แผลมันยุบลงนะครับเนาะแล้วก็เกิดเป็นลักยิ้มที่ ผิดปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คนไข้ก็ให้อนุญาตใช้รูปแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นขณะที่คนไข้ยิ้มเห็นไหมฮะ จำที่ผมติวเมื่อกี้ได้ไหมครับว่าลักยิ้มปกติมันอยู่ที่หางตาตัดมุมปากลักยิ้มจริงๆคุณจะต้องอยู่แถวๆนี้อันนี้มันอยู่ข้างบน นึกไหมครับบางคนบอกอย่างนี้ก็เท่ดีเนาะสวยดีทำไมต้องมารักษานะครับเรามาดูรูปไปเรื่อยๆ นี่คือท่าหน้าตรงของคนไข้นะครับ ตอนไม่ยิ้มก็ไม่เห็นอะไรนะครับ แต่ว่าจะมีรอยบุ๋มตรงนี้นิดหน่อย งั้นตอนที่ 10 ปีที่แล้วนะครับ ที่คนไข้ได้รับอุบัติเหตุนะครับ โดนกระแทก ของแข็งกระแทกไปเลยเนี่ยบวมตุ่ยเลยนะครับเนาะ แล้วก็พอมันยุบลงเนี่ย มันเกิดการเกาะตัว ระหว่างแผลเป็นบริเวณผิวหนังนะครับ กับกล้ามเนื้อที่เกิดลักยิ้มที่เรียกอะไรครับ Zygomaticus major นะครับ ก็ หลักการเดียวกับลักยิ้มที่มันเกิดขึ้นจากการผ่าตัดนั่นเองเนาะ เพิ่มเห็นไหมฮะพอเวลาคนไข้ยิ้มจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ฝั่งนี้ไม่มี มันก็ดูแปลกๆ คนไข้ก็ไม่ชอบเลยนะครับเนาะ อ่ะมาดูวิดีโอกันว่าเวลา action เคลื่อนไหวใบหน้าแล้วมันเป็นยังไงนะครับเชิญรับชมกัน นี่ก็ขอคนไข้ยิ้มนะครับ ดูนะ ดูแก้มซ้ายเขา ยิ้มนะครับ เห็นไหม แต่สังเกตมุมปากซ้ายเขายิ้มได้ไม่ค่อยสุดเห็นไหมฮะ มันฉีกขึ้นบนไม่ได้เพราะมันโดนถ่วงแรงจากข้างบนมันล็อกไว้ส่วนหนึ่งแล้ว นะครับ งั้นตอนไม่ยิ้มเนี่ยมันก็จะเป็นรอยบุ๋มนิดๆบริเวณตรงนี้เห็นไหม นะครับเนาะนี่คือสิ่งที่คนไข้ concern มาหา ทาง DRK นะครับผมก็ถามคนไข้ว่าทำไมมาหา DRK เขาบอกว่าคุณหมอผ่าตัดลดแก้มได้ ก็เลยคิดว่าไอ้แก้มบุ๋มนี่หมอน่าจะแก้ได้เนาะตรรกะคนไข้ก็น่ารักดีนะครับ ทีนี้มาดูการรักษาว่าผมทำยังไงนะครับเนาะ ก็สั้นๆในที่หนึ่งก็คือทำ subcision subcision นี่คือเรา ผ่าตัดลงไปนะครับ แล้วก็ไปปาดเอาแผลเป็นนะครับ ที่มัน เกาะระหว่างผิวหนังครับกับกล้ามเนื้อมัดข้างล่างก็คือ zygomaticus major ออกจากกัน นะครับ ทีเนี้ยพอเราแยกมันออกจากกันปั๊บเนี่ยเราเย็บปิดเลยได้ไหมไม่ได้นะครับ พอเย็บปิดเลยปั๊บเนี่ยแผลเป็น2อันมันก็กลับมาแนบกันใหม่ ก็จะเกิดแผลเป็นล็อกติดกันใหม่ มันประเด็นคือผมก็ต้องเอาอะไรบางอย่างไปคั่นไว้ตรงกลางนะครับ สิ่งนั้นเราเรียกว่า free fat graft ก็คือเอาไขมัน เป็นชิ้นนะครับมาจากขาหนีบนะครับ ย้ายถ่ายเทมาคั่นกลาง ระหว่างผิวหนังกับกล้ามเนื้อ zygomaticus major นะครับ และรอให้มันหายนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวหนังกับกล้ามเนื้อข้างล่างเนี่ยมันแยกออกจากกันนะครับ เป็นเคลื่อนไหวอิสระต่อกัน ก็จะไม่เกิดรอยบุ๋มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นคลิปผ่าตัดนะครับ อันนี้ผ่าตัดเล็กๆ ไม่ได้น่ากลัวอะไรเนาะ ก็มาดูกัน อันนี้ผมก็เริ่ม subcision แล้วนะครับ ก็เริ่มทำการกรีดนะครับ ปาดเอาแผลเป็นนะครับ ที่ติดระหว่างด้านใต้ผิวหนังกับกล้ามเนื้อ zygomaticus major ให้ออกจากกัน นะครับ นี่ก็ตัดทางขอบล่างนะครับ ขอบบนของแผลผมก็ตัดด้วยนะครับเนาะ นี่ก็ใช้มีดตัดปาดออกไป นะครับ เนาะ ก็เป็นการผ่าตัดที่ฉีดยาชาธรรมดานะครับ คนไข้ก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะครับ เสร็จแล้วผมก็ ตัดปาดด้านบนนะครับ ตัดเอาแผลเป็นด้านบนออกด้วยนะครับเนาะ ที่มันเลาะติดกับผิวหนังด้านบนนะครับ ตัดเลาะออก แล้วก็มันจะมีแผลเป็นอันนึงที่ติดกับกล้ามเนื้อ ผมก็เลาะเอาแผลเป็นอันนั้น ออกมาด้วยนะครับ เราไปดูกัน เนี่ยชิ้นเนี่ย คือแผลเป็นที่ติดระหว่างผิวหนังกับกล้ามเนื้อด้านล่าง ผมก็เอามันออกมา เป็นชิ้นเลยนะครับเนาะ ก็โล่งโจ้งเลยนะครับ แล้วก็ให้คนไข้ ลองก่อนจะยิ้มนะครับ ผมให้คนไข้ ย้ายเราก็ย้ายไขมันมาจากบริเวณขาหนีบ นะครับ ระหว่างนี้คนไข้พักอยู่ข้างบนก่อน แล้วก็เตรียมข้างล่างไว้ด้วย ก็เอาขาหนีบ แผลกรีดสั้นๆ ประมาณสักครึ่งเซนเซนครึ่งนะครับเนาะกรีดออกมานะครับ เอาไขมันออกมา ประมาณนี้นะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ ชิ้นประมาณ เล็กกับเหรียญบาทหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ นะครับก็เป็นไขมันแผ่นบางๆนะครับเอาออกมาเนาะแล้วก็แผลตรงขาหนีบก็เย็บปิด ไม่ได้เจ็บอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็ นี่คือช่องว่างที่เกิดขึ้นนะครับผมก็จะเอาไขมันที่ได้เนี่ย มาใส่ คั่นไว้ระหว่างผิวหนังแล้วก็กล้ามเนื้อข้างล่าง นะครับ เนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ศาสตราจารย์คลินิกนะครับนายแพทย์อภิรักษ์ช่วงสุวรรณิชด้วยนะครับผมก็โทรไปปรึกษาอาจารย์ว่า ทำยังไงให้มันได้ result ที่ดีที่สุดนะครับตอนแรกผมกะจะทำ dermo fat graft นะครับแต่อาจารย์แนะนำให้ทำเป็น free fat graft เลยน่าจะดีกว่า นะครับเนาะ ก็ใส่ไขมันลงไปแล้วนะครับเรียบร้อย เนาะ แล้วผมก็เย็บปิดนะครับ อย่างสวยงามแล้วก็ให้คนไข้ลองยิ้มในห้องผ่าตัดดูนี่คือหลังผ่าตัดทันทีนะครับ เนาะแผลเราก็เย็บปิดและเย็บแบบซ่อนไหม นะครับแล้วก็ให้คนไข้ลองยิ้มดู สังเกตไหมฮะว่าไม่เป็นรอยบุ๋มแล้ว นะครับเนาะแต่ก็ได้อธิบายให้คนไข้ได้ฟังนะครับว่า ไขมันที่เอาไปใส่เนี่ยพอเราผ่าตัดปั๊บเนี่ยนะครับเนาะไขมันมันถูกย้ายมามันยังไม่ติดดี 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ไขมันมันฝ่อไปหมดโอกาสที่ผิวหนังกับกล้ามเนื้อมันจะมีติดกันอีกก็มีความเป็นไปได้นะครับ งั้นสิ่งที่ยากสำหรับเคสนี้คือผลลัพธ์เนี่ยเราคาดเดาไม่ได้ 100% ว่ามันจะได้ผลแบบที่เราต้องการ 100% หรือเปล่าข้อที่1ข้อที่2เนี่ยไขมันที่มาใส่นะครับใส่หนาไปก็ไม่ได้ใส่หนาไปผิวหนังบริเวณนี้ก็นูนใส่น้อยไปมันก็บางแล้วมีโอกาสที่มันจะสลายนะครับแล้วก็ยุบลง แล้วก็แผลเป็นมันก็กลับมาเกาะกันใหม่ได้ก็ต้องใส่ให้มันพอดีพอดีนะครับคำว่าพอดีพอดีเนี่ยทางการแพทย์มันก็ยากนะครับเพราะมันกะค่อนข้างลำบากแต่ที่ผมเอาออกมาเนี่ยมันก็ หนาประมาณนึงนะประมาณสัก 3-4 มิลนะครับก็ไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับแล้วก็มาลองแบบนี้นะครับเนาะ หลังผ่าตัดทันทีนะครับก็7 วันก็คนไข้ก็มาตัดไหมนะครับเนาะก็รอยบุ๋ม ไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีเวลายิ้มแรงๆก็จะมีเป็นไตแข็งๆบริเวณนี้นิดหน่อย มันเนี่ยแข็งเป็นปื้นเลยนะครับจากการผ่าตัดนะครับแต่ว่าดีกว่า ก่อนผ่าตัดแน่นอนนะครับดูจากรอยยิ้มคนไข้นะครับเนาะ สังเกตว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยคนไข้ยิ้มเนี่ยมุมปากออกข้างแต่ไม่ขึ้นบน กล้ามเนื้อมุมปากที่มันออกข้างมันเกิดจากกล้ามเนื้อแค่ risorius มันจะดึงออกด้านข้างแต่กล้ามเนื้อที่ดึงขึ้นบนคือกล้ามเนื้อ zygomaticus major เนื่องจากก่อนผ่าตัดเนี่ยมันมีถูกทดแรงด้วยแผลเป็นตรงนี้นะครับแรงมันจะไม่ถึงตรงปลายหรือไอ้มุมปากงั้นริมฝีปากคนไข้จะไม่ค่อยยกขึ้นในขณะที่หลังผ่าตัดแล้ว1อาทิตย์ แผลไม่ตึงแล้วนะครับมุมปากคนไข้กระดกขึ้นได้ประมาณนึงเลยนะครับซึ่งคาดเดาได้ว่าผลลัพธ์น่าจะดีพอสมควร นะครับแต่ก็ต้องรอให้แผลหายนะครับอย่างน้อยสัก1เดือนนะครับถึง1เดือนครึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมา follow up ให้เราได้ติดตามผลลัพธ์กันอีกทีหนึ่ง นะครับ สวยงามไหมเนาะก็เป็นเคส สั้นๆนะครับไม่ได้เป็นเคสยาวแต่ว่าผ่าตัดดูเหมือนอาจจะไม่ได้ยุ่งยากนะครับแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยคาดเดาค่อนข้างลำบาก แต่แนวโน้มเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าแผลเป็นที่ถูกเลาะออกไปเนี่ยน่าจะได้ผลดีเท่าที่ มากพอสมควรเลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เบื้องต้นก็จะคงประมาณนี้นะครับก่อนแยกย้ายกันไปก็ขออนุญาตฝาก DRK Collagen Peptide 100% ไว้ในหัวใจของพวกเราด้วยนะครับอุดหนุนกันได้นะครับโทรมาที่ DRK Clinic นะครับแล้วก็สั่ง ส่งที่บ้านได้นะครับไปรับประทานกันนะครับดีต่อร่างกายจริงๆดีต่อผิวพรรณนะครับดีต่อข้อต่อจริงๆนะครับเนาะผมเองก็รับประทานด้วยนะครับเนาะรับประทานมาร่วมปีเลยนะครับก็ เป็นอย่างที่เห็นนะครับเนาะโอเคประมาณนี้นะครับอย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ